เขาวอร์มอยู่เขาวอร์มอยู่เนี่ยซูมให้แล้ว
มาจังหวะนี้ทางขวาขอบอลแต่ยังไม่จ่าย แล้วจ่ายมาจังหวะนี้
นะครับ
ดูเพื่อนตรงกลางแล้วจักรยานอากาศหรือเปล่าโอ้โหหมุนตัวแล้วโอ้
นี
แม่ลูกนี้ครับ
่ ไอครับ ไประหว่างนี้ก็ช่วยกันแชร์
โอ้โหลูกนี้ต้องให้ครับทางสพป
ช่วยกันเคาะหน้าจอนะครับ เปิดฟีดการมองเห็นให้แอดหน่อยนะครับ
ฉะเชิงเทราเก็บสอง
แอดช่องเป็นช่องเล็กๆคนจะดูไม่เยอะนะครับก็ดูดูคนดูแค่หลัก
ลูกนี้บอลมาแล้ว เหมือนสัญชาตญาณของกองหน้านะพลิกตัวแล้วยิง
หลักพันสองพันประมาณนี้
บอล
ถ้าอยากให้คนมาดูน้องเยอะๆนะครับช่วยกันเปิดการมองเห็นนะครับ
บอล จะลงไปแล้วนะก็สามารถตวัดเข้ามาได้ครับแล้วก็เป็นการ
ไป เปิดการมองเห็นนะครับ
ตีตื้นขึ้นมาฮะหนึ่งประตูต่อสองครับ
กดไลค์กดแชร์กดไปที่สตอรี่นะครับ
ช่องว่างแค่ลูกเดียวฮะ
หรือถ้าใครมีเหรียญก็กด ของขวัญเพื่อมันเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ
แล้วเคลียร์บอลยิงเลย
คนละดอกต่อให้คนนึงเปย์ universe มาคนเดียวมันก็ไม่เปิดนะครับมันต้องเปย์ทุกคนน่ะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ต้องทุกคนก็ได้ครับถ้าหลาย
ทางสพปยังเข้า
ๆคนช่วยกันน่ะ
ส่งเข้ามาตรงกลาง
เออ มันจะมองว่า เอ้ย ช่องนี้
มาทางด้านซ้าย
เหมือนคนอยากดูเยอะว่ะ เอ ไอ มันจะจับแบบนี้ไง
แล้วเปิดเข้ามา
แต่จริงก็ไม่ใช่หรอก
ยังติดอยู่ครับเป็นบอลของสพม
<laughs> คนคน
นัดโด่งโด่งมาด้าน
<laughs> แต่จริงก็ไม่ใช่หรอก
ขวาแล้ว
คนอยากดูผู้ชายครับเออ
พยายามหมุนนะแต่ก็
ไปไปขอบคุณทุกคนครับที่ให้ความร่วมมือน่ารักมากๆ
ได้อยู่
เอฟ ซี ทุกคนน่ารักที่สุดเลยนะครับ
มาลูกนี้ก็ดีครับติดมา
ระหว่างนี้ขอไปกินมาม่าแป๊บหนึ่งนะ ดูไปนะ
ทางของสพป
ขอกินมาม่าก่อน
แต่เบอร์สิบสอง
ดูแลห้องด้วยนะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ดูแลห้องกันด้วย
โอ้โห
กินมาม่าก่อน
วิ่งไปจังหวะนี้แต่
มันสิอืด
พยายามเอาแล้วบอลโดนไปแล้ว ฟาว มีจังหวะมือไปผลักนะ ก็เป็นบอลของทางสพม พยายามจะบอกให้เพื่อนขึ้นหน้าไปหน่อยครับ แล้วบอลพลิกกลับมาเป็นของทางเบอร์สิบเปิดมาแต่ยัง ติดอยู่ จ่ายมาตรงกลางสพป เบอร์ที่สามสิบเอ็ดล็อกสวยแล้วยิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหลูกนี้ยิงสวยแล้วแต่โกเซฟสวยกว่าครับแต่อยู่ได้จังหวะซ้ำนะโอ้จังหวะซ้ำนี่คือบอลมันมาแล้วมัน
อืม
มันล้นมันเหินไปหน่อยครับมันเลยกดไม่ลงครับ กลายเป็นบอลออก
ให้กินน้ำแหน่บ่แล้วมันสิบ่อิ่ม
ข้างทางไปนะ
กินมื้อเดียวละเนาะ
ไม่ได้ประตูตีเสมอครับสพปแต่ตอนนี้บุกหนักเหลือเกิน อย่างที่บอกครับเขามาแน่ครับลงมารอสนามตั้งแต่ต้นเวลาครึ่งหลังเลยอะ เอาแล้วของทางสพมจะแก้อย่างไรครับ แล้วแทงทะลุขึ้นมาตรงกลางดีดมายังติดอยู่
เนี่ยต้องมายืนกินมาม่าข้างสนามเนี่ย
ไม่เกี่ยวแน่นอน
ต้องมานั่งยืนกินมาม่าข้างสนามเพื่อพวกเธอเลยนะ คนก็เยอะก็แยะเนี่ย มายืนกินยืนกิน อืม
ต่อติดอย่างไรครับ
อืม
เราขึ้นมาสพม เคลียร์ไป
อืม
ก่อนแล้วบอลยังไงครับ เอาแล้ว ที่กด
นั่งจังแต่มันฮ้อน
ก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
แดดมันแรงมากนะตรงเนี้ย
เตะสาดยาวขึ้นมา
มันฮ้อนดาก
เอาแล้วบอลเหมือนจะ ยังได้อยู่มาที่เบอร์ยี่สิบสามเห็นเพื่อนแล้วยิงเลยครับโอ้โห
โอ้เริ่ม
ก็
เหมือนเริ่มแก้เกมแล้วใช้การยิงไกลเป็นหลักนะทางสพตฉะเชิงเทราเขตสอง
อื
พยายามยิงไกลนะเพราะว่ามีจังหวะนี่
ม อ้ายอร่อยหรือหิววะเนี่ย
ที่รู้ว่า โตอาจจะ
ออกมาไกล
อ่า ใช้เป็นเหมือนลูกใบไม้ร่วงนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้เล่นของทางสปฉะเชิงเทราเขตสองนี่ยิงไกลดีหลายคนนะ
ใช่ครับยิงแรงยิงเก่ง
การวางเท้านี่บอลพุ่งเลยฮะ
อืม อร่อย
เอาแล้วยิงบอลอยู่จังหวะนี้ยึกยักมายังได้อยู่ทางเบอร์สิบแปดแล้ว มาทางเอาแล้วกรรมการบอกว่า
ถ้าใครมาถามว่าแอดไปไหน บอกเขาไปว่าแอดกินมาม่าอยู่นะครับ ไม่ได้อ่านข้อความนะ เอ้ย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ระหว่างนี้ฝากทุกคนช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องห้องแอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยครับ
โดนสกัดไม่ได้
อืม
เอาแล้วสองต่อสองครับสองต่อสองลูกนี้เอาเร็ว
จับจับ
เร็ว
อื
เร็ว
ม
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ต้องยังโกอีกครั้งนะเพราะว่าออกออกมาเร็วนะ
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อากาศดีมากเลยดีนะที่ไม่ตุย
นิดเดียวอาจจะติด
ดีที่สุดเลยดีแล้วที่ไม่ตุย
โกเนี่ยเป็นคุณครูโรงเรียนดัดจรีนะ ครูโยนะครับโอ้
ก็ช่วยเซฟทางสพมไว้ได้ฮะ เปิดขึ้นมาครับ
ภาวนาอย่าให้เจอคนรู้จักนะ ขอกินแป๊บหนึ่ง
แล้ว สปแต่ยังได้อยู่สพม ส่งขึ้นเกมมาตรงกลางแต่ก็ผิดเกมกดดันของทางสปอยู่ทางขวาครับแล้วจบบอลมาได้หาเพื่อนจ่ายแทงมาด้านขวา แล้ว ลูกนี้ยัง ยังทันไหมทันอยู่แล้วเปิดยัดเข้าไปพยายามจะฟ้องว่าโดนมือ
ใครรู้อะไรช่วยฝากฝากตอบคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
แต่ก็ไม่
แอปไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับออฟแอปออฟโอโอแอดออฟโอ
พลิกมา
เออเออ
หน้า สามเหลี่ยมนะอยู่หน้า
แอดกำลังโซยมาม่าอยู่นะครับ
โอ้โห
ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่
ตอนนี้กดดันเหลือเกินนะแต่
ร่วมนะ
จะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับโอ้โหสพม ฉะเชิงเทรานี่เหมือนอยู่ดีแรงหมดไปดื้อๆครับ
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยิงหนึ่งเปิดครับ
ก็ถือว่ายังสกัดได้ดีครับสพมฉะเชิงเทรา โอ้โหตอนนี้บุกหนักเหลือเกินนะ
แอดจองที่ไว้แล้วนะครับ ข้างบนน่ะ แต่ก็มาลุ้นกันว่าอินเทอร์เน็ตน่ะจะไลฟ์ได้ไหม
ออกไปครับ ได้หายใจคออีกห ครับสพป ฉะเชิงเทรา
ซื้อเน็ตมาสามสิบจิกอะไม่รู้จะรายได้ไหม
สพปฉะเชิงเทรา
ขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ ขับรถมาจากกรุงเทพ
ออกไปครับ
เพื่อมากินมาม่าข้างสนาม
ทีมของทางสพฉะเชิงเทราก็
เพื่อที่จะจอด
ดรวงศกรผู้กองนาถนะครับผู้
จอดให้พวกเธอดูผู้ชาย
อยู่ที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราครับ
ที่นี่น่าจะ
ไป
เติบโตออกไปแล้วพักแล้ว
ยืนกินท่ามกลางหิมะ
แล้วก็ ทางสพปฉะเชิงเทราเขตสองครับก็นำโดย
หิมะที่สวยงาม โอ้โห อากาศช่างเย็นแสนนี่ไกล
ผอ.ยุทธศาสตร์พงแสงใสครับ
เย็นจนหลังจะไหม้ไปหมดแล้ว
สพฉะเชิงเทราเขตสองครับ มาสู่เกมมาต่อครับ
โอ้ลูกนี้กระโดดบอลเล่นหน้าโกแบบนี้แล้วไปครับสพป
เย็นขนาดนี้เอาไข่มาตอกก็สุกได้
จงยิงตัว
ใครมีไข่ไก่ฝากมาหนึ่งฟองแอดจะมาตอกทอดตรงนี้
โอ้ ลูกนี้นะชนพลโมงนะแม่จังหวะโฉบตัดหน้าโกฮะแล้วโมงลูกนี้สวยงามจริงครับ
สวยงามจริงครับลูกนี้
ไม่ต้องแล้วต้องชมคนเปิดด้วยโอ้โหเปิดมาพอดีหัวเลย แม่ในที่สุดแล้วก็เสมอสองต่อสอง
วันนี้เอายาดมมาให้น้องๆด้วยนะแต่ไม่รู้จะเข้าถึงน้องๆหรือเปล่านะ
บอกแล้วว่า อะไรอะไรเกิดขึ้นได้ครับตอนนี้
จะพยายาม
มวยปั้มมาอยู่ทางสปฉะเชิงเทราเขตสองครับ
คือคือผมทำ ชื่อแต่ละคนมาไง
ใช่ครับ
ติดชื่อให้น้องๆเพราะยาดมมันเหมือนกันเดี๋ยวเขาหลงกันไงนี่ก็เลยติดชื่อไว้
ใช่
ไม่ไม่มี
คนเปิด
ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับตังค์ไม่พอมีให้เท่านี้
อ้าวแล้ว
ถ้าใครถามว่าทำไมไม่ให้ทุกคนอ๋อแอดตังค์ไม่พอครับใครอยากให้ก็ก็ส่งมาเดี๋ยวซื้อให้น้องให้ครบเลย
ขึ้นเกมมา
นะครับไม่ต้องดราม่าเนาะไร้สาระ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามาดามงดราม่ากัน ตังค์ไม่พอเว้ย มีเท่านี้ อุ๊ยตายแล้วแพ้เสียงในหัวขอโทษครับ
สวย
ขออภัย
เอาแล้วยิง โอ้โห น่าจะยิงศีรษะเลยลูกนี้ครับ มันจะยิงแล้วจะให้ตัวเปล่า
ทำไมคนนั้นคนนี้ไม่ได้โอ้ยกูไม่มีงานสู้
เหลือเวลาประมาณสิบเจ็ดนาที
ถึกใจบอ อ่า นี่ขับรถมาจากกรุงเทพพุ่นนะอุ้ยตายแล้วลืมไปว่าเราเป็นคนกรุงเทพ
เราล็อกมาจังหวะนี้
อ่าแอดแอดเป็นคนกรุงเทพนะครับอ่ามาอยู่กรุงเทพโดนเติบแล้ว
หลังจากที่
เมื่อกี้ที่พูดภาษาท้องถิ่นอ่ะก็ที่เขาเรียกว่าภาษาอีสานใช่ไหม ไปไปจำเพื่อนมาพอดีว่ามีเพื่อนเป็นคนอีสานเยอะก็เลยจำสำเนียงมาก็เลยแบบ
ตีเสมอได้นะครับ
ก็เลยเป๊ะเวอร์วังนิดนึงนะฮะแอดแอดอยู่แถวลาดพร้าวนะฮะ
ด้านของสพปฉะเชิงเทราครับ
มาอยู่นนเติบแล้ว
เดี๋ยวพัก ที่จะต้องอุดประตูนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับค่อยศูนย์หน้าไว้คนเดียวนะครับ
อืม
เบอร์เจ็ดสิบ
อร่อย
ของสวปสอง
มันหิวข้าวหรือมันอร่อยวะเนี่ย
โอ้โหตัวนี้เอาติดผู้เล่นนะครับของสวป
อร่อยแหละให้เกียรติร้านเขาหน่อยออฟอืม
เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
โอเค
ได้บอลครับ
อร่อยก็อร่อย
ลงนิดหนึ่งครับ
คุยกับตัวเองแล้วหนึ่ง
ยาวไปนะครับไปที่
เมื่อวานก็ไประยองไปก็ไลฟ์ไม่ได้ ไปปีนเขา ปีนเขาเสร็จเขาถามว่าเขาจะเขามีรางวัลให้ใช่ปะใครเกิดเกิดวันเดียวกับเต ก็วิ่งลงจากเขา
ศักดิ์นะครับ
ไปก็บ่ทันเด็กน้อยซ้ำก็เลยบ่ได้หยังซ้ำ
หลังจากเขาสมชายลูกซ้อนนะครับปีชายแล้วก็
ก็เลยบ่ได้สองของอูแลนบ่ทันเด็กน้อยอยู่ทั้งเขาหุ่น
เอาหน้านะครับยาวซะก่อนครับ
ปีนหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับอุ๊ย
ที่รองบุรพล
เขาบอกว่าเขาใครมีใครวันเกิดวันเดือนเดียวกับเต
ตามมานะครับ
ไปรับรางวัลได้
รองบุรพล
แลนแลนบ่หันเลยบ่ได้
ขอแค่ขอแค่วิ่งนิ่งๆครับยกมือแล้ว เพื่อนสนามตกใจทุกทีหรือว่าเบอร์แปดยกมือจะขอเปลี่ยนนะครับยกมือเอาขอลูกนะครับ ไปที่ไอ้กล้วยครับเบอร์หกนะครับ
หมดแล้ว
กล้วยอย่าลืมนะพี่ประเมินเองมานะ ครับ
บอลเจ็ด
ที่
วันนี้บอลน่าจะเจ็ดนะครับ
เดียวครับตัวเล็ก
กับโรงเรียน
ตัวเล็ก
โรงเรียนอะไรนะ
หกนะครับ
อ่านกับอ่านชื่อกับอ่านยากยาก เบญจมะรังลาดลังโอ้ย
ไปที่สวปสองสวปสอง
โรงเรียนเบญเอ่อเบญจมะระลังราชสลิด
ปั่นเข้ากลางนี้
ตั้งชื่อง่ายๆบ่ได้บ่อ่านยากใช่ปะ
สวปสองช้าช้า
ขอโทษนะครับ แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว
นี้นะครับถ้าเจอ
เบญจมะระลาลาดลังสลิดอะไรสักอย่างนี่แหละเออเออทางแม่มันเถอะ <laughs> อ่านยากคักเว้ย
สามประตูต่อสองนะครับ
เอาเป็นว่าโรงเรียนเบญจมาศแล้วกันนะครับง่ายดี
สวปสอง
ขอขอโทษนะครับขอโทษสถานศึกษาด้วยเมื่อกี้แอดไม่ได้ตั้งใจนะครับขอขออภัยด้วยนะอย่าดราม่านะผมผมภาษาไทยไม่แข็งแรงนะครับพอดีเป็นคนแอเรีย
ขอปี
แล้วก็มาอยู่กรุงเทพโดนเติบแล้วก็เลยไม่สามารถอ่านชื่อให้ให้ตรงตามที่สถานศึกษาตั้งไว้ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่นะครับขอขอกราบขออภัยเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ดูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ก็อย่างที่บอกครับเป็นทางสวฉะเชิงเทราขึ้นนำมาเป็นสามประตูต่อสองครับ ข้ามมาตรงกลางครับ พยายามแทงมาแดนหน้าแล้ว มาด้านขวาจับตัว เจาะบอลข้ามแล้วยังบังกันอยู่ ต้องเคลียร์ออกไปนะครับ
ใครนำแอดนำครับตอนนี้แอดนำอยู่
เปิดเข้าไปตรง
แอดนำอยู่ครับ
ผู้รักษาประตูยัง เก็บบอลได้เปิดเร็วมา
นำอยู่ตรงแดดนี่แหละ
สองพันปอ
เขาแข่งสี่โมงไผสีน้ำเหรอเนี่ย ยังไม่มีผู้นำนะครับยังไม่มีใครนำแข่งสี่โมงนะครับแข่งต่อจากคู่นี้ ไม่รู้ว่าตอนตอนตอนเนี้ยทุกคนทุกคนทุกอุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
สวยงามนะ
โอ้ตายแล้วมึงเบิ่งหันเสียงกบห้องไม่มีใครได้ยินเนาะ เออ
เอาแล้วจะทันหรือเปล่าครับ เหลือเวลาประมาณสามนาทีฮะ
ฝนมันสิตกไหมเบิ่งหันเนี่ยโอ้ย
เอาแล้วมีการ
เสียงกบห้องแม่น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 กบห้อง
เป็นการฟาวล์ครับ
กบปาดกบตัวบักใหญ่นึงพุ่นละไปพุ่นละไปพุ่นละ
สพบฉะเชิงเทรา
เฮ้ยเป็นตาเป็นตาเอาไปอ้อมครับก็อกกบกระได
เปิดข้าม
อ่า <laughs>
แดนหน้าแต่ก็ไม่มีใครครับบอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ
ลืมไปว่าแอปเป็นคนกรุงเทพนะครับ อ่าเมื่อหันว่าสิเว่าหยังว่าลืมละบาดนี้ เอ๊ะ
เราบอลยัง
จะพูดอะไรวะเนี่ย
ของทางสปเขตสองเอาแล้วกรรมการบอกว่าแม่ไปด้านหลังเป็นลูกฟาวล์ครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดได้ค่อยพูดแล้วกัน
ระยะหวังผลนะโอ้โหแล้วคน ระยะนี้นี่
อ่าตอนนี้น้องๆก็กำลังวอร์มวอร์มวอร์มแล้วก็กางเกงบางนุชตอนนี้ก็รู้สึกบางนุชจะมีปัญหากับกางเกงนิดหน่อยนะครับอ่าเหมือนเหมือนขากางเกงเขาจะจะอ่า
เราเขตสองหรือเปล่าครับ
ขวาข้างข้างขวาเขาก็จะ น่าจะเอาไปแก้ทรงนิดนึงครับบางนุชน่าจะไม่
เกมเขตสองครับสปนี่พยายามห้อยหน้าไว้
ไม่ค่อยสะดวกสบายก็เลยต้อง หันขึ้นไปแบบนั้นนะครับ
สปบ
หัน
เป็นรอง
พันดิเออพันหันประชัน พันขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ
นะครับกำแพงโอ้โหแล้วผู้รักษาประตูอยู่นี่
อืม <laughs> เออ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าซีเจ้าซีก็กำลังแก้ทรงกางเกงอยู่เช่นกันนะครับก็หันพันขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
ซ้ายนี่ครับ สัญญาณ
เพื่อที่จะให้ทรงกางเกงมันเข้าร่องเข้ารูปเข้ารอยนิดหนึ่งนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ลูกมันแรงไปหน่อยครับ ช่วงท้ายเกมนะทำอะไรต้องทำแล้วนะช่วงท้ายเกมนะครับ
ก๊กขึ้น หัน นะ ดูนาวนาวไหนนะนาวนาวนาวอยู่ไหนอะยังไม่เห็นนาวเลย
ขึ้นเกมของทางสพม
นาวยังไม่ได้ลงมาวอร์มนะครับ
มาด้านขวา
นาวกับเตน่าจะขึ้นไป
ไปก็ไม่มีใครเป็นบอลของทางสปป
ไป ไปไหนไม่รู้
เอ้าแล้ว
ไม่เห็นละเมื่อกี้ยังเห็นเตกับ เมื่อกี้ยังเห็นเตอยู่เลยอ่ะอุ้ยนั่นไงเตอยู่นั่นอุ้ยแอดขึ้นตาเบิร์ดแท้นั่นเด
แล้วเหมือนจะบาดเจ็บนะ
นั่นแหมเตไหมแอด แป๊บนึงนะคุยกับตัวเองก่อนเห็นว่านั่นน่ะ
ครับหาจังหวะ
เออเห็นแล้วโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไปเลยฮะน่าจะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แฮมสตริงด้านหลังเลยครับ โอ้โห น่าจะมีโอกาส
<laughs>
โอ้โห
นาวอยู่กับใจเตใจนาวเอานั่นเดี๋ยวนาวแอดแอดไม่เห็นมันนั่นนะเบอร์เจ็ดกับเบอร์หกน่ะ
ใครเห็นก็ว่าเข้าแน่นอนครับ
อ๋อ เห็นแล้วนะครับ
เจ็บเลยครับบาดเจ็บเลย
โอเค เห็นแล้ว เฮ้ย
การเก็บที่คุ้มค่านะครับ ช่วยเซฟประตูให้ทีม
ขอโทษค่ะ
คุ้มค่า
ขอโทษค่ะแอดตาเบิดค่ะ
แต่แต่ต้องอาจจะต้องไปโรงพยาบาล
ขอโทษค่ะสาวๆแอดตาเบิดค่ะ
เซฟสวยจริง โอ้ เข้ากรอบเข้ากรอบ
จะเข้าเสียบเสาอยู่แล้ว
โอ้นิดเดียว
ครับสูสีมากเลยครับคู่นี้นะครับแต่สพม ฉะเชิงเทรานะครับกองกลางขาดไปนะครับ นะกองกลางขาดไปนะครับนะก็จึงทำให้โดนบุกได้เยอะนะครับนะจนต้องปรับกระบวนทัพนะครับไม่ได้ชี้นำนะครับอันนี้พลาดนะครับ พลาดตามเกมนะครับ
ไม่มีใครแบบขอดูแอดมั่งเหรอ
เกม
แบบขอดูแอดหน่อยค่ะ
นะครับ
แบบ ไม่มีเลยสักคนเลยเหรอ โอ้ย เป็นตาน้อยใจเนาะ
แล้วก็ สประตูทีม
มายืนตากแดดให้ปานนี้บ่มีไผขอเบิ่งจักคน
ลงแล้วครับไงต้องเจ็บแน่เพราะลง นะครับ ห้า
ขอดูแอดหน่อยค่ะขอดูค่ะ
แต่เวลาก็
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยจับไปแต่
ทดเวลาเจ็บ
อ่ะอ่ะอ่ะจำใจว่ะ
นะครับ ก็สูสีคู่นี้เสมอกันไปนะครับที่สิงห์บุรีนะครับสามประตูต่อสาม
ไม่เต็มใจเลยอ่ะ ไม่เต็มใจอ่ะ
วันนี้นะครับ
ขอดูแอด แป๊บหนึ่งนะเราต้องซูมออกนิดนึง
รถตัวเปลี่ยนนะครับ ทีมเปลี่ยนแข้งนะครับของ ทีมสปนะครับ
<laughs>
สอง เบอร์สิบนะครับท่านผอเขตท่านเห็นนะครับเบอร์สิบเลยนะครับนะไม่ธรรมดานะครับยืน
เออ คือคือบ่
สองทุ่มเลยนะครับ
ถ้าใส่กางเกงเหมือนน้องนี่เหมือนแบบจะลงไปเตะด้วยแล้วนะ
ลูกนี้
อีกนิดคือแบบ
ไม่ได้ประมาทเลยนะครับลูกนี้พลาดไปนะครับ
ลงไปวอร์มด้วยแล้วนะ ไม่ได้เห็นขาอ่อนแอดง่ายๆหรอกฝันไปเถอะ
ลูกนี้พอตีพายหน้านะครับ
พวกเธออ่ะ ไม่มีกรรมที่จะได้ดูขาอ่อนแอดหรอก เออ ถ้าใครได้เห็นไปว่าคนมีกรรมเยอะนะครับ
เป็นลูกที่กรรมการเป่าแล้วนะครับก็เป็นลูกที่ตั้งเตะทำประตูนะครับจาก
<laughs> ฮ้อนแป๊บนึงเขาห่มก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์มันสิดับมันฮ้อน
สพมนะครับฉะเชิงเทรานะครับปลายเส้นครับปีกขวานะครับท่าน
อ่ะอ่ะ มาแล้วมาไกลๆแล้วมันฮ้อน ไอโฟน มันเป็นอย่างนี้แหละถ้าเครื่องมันร้อนมากๆอ่ะมันจะดับนะถ้าอยู่ดีๆแอดหายไปแปลว่า
โอ้ยไม่สวยทีเดียวครับ
โทรศัพท์ตุยนะครับ มันร้อนมาก อันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
หมดเวลาการแข่งขันนะเป็นทางด้าน
หมดแล้วไป
สพมฉะเชิงเทรานะ
นะครับไปไป
ชนะไปด้วย
สวัสดีครับออฟครับ
สกอร์สามประตูต่อสองโอ้โห
ครับครับชื่อ <laughs> ชื่ออะไรครับ
แล้วเมื่อวานไม่ได้ไป
ช่องช่องไหนเนี่ย
ยังประกอบประกอบนะครับท่านผอวีรพลนะครับ
มองไม่เห็น เอ่อตูนช็อปอ่าช่องตูนช็อปนะครับทุกคนตูนช็อปก็มา
ตุนชอบ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับ
อ่ะไปไป
ข้างบนดีกว่าแล้วพี่
ไปไปไปเดี๋ยวน้องลงละ
วันนี้นะครับผู้รักษาประตูของสพมมาดีนะครับ
ไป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  ไปกันไปกัน
ทั้งสองคน
ไปแอดไปแม่แอดจะสิไม่อยู่นี่เฮ็ดหยังแอดไปสิ
เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับลงสู่สนามถ่ายรูปนะครับ
เออแอดก็ไปสิก็ก็เดี๋ยวก่อนได้ไหมล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยครับโอ้โห
เออ
สุดยอดทั้งสองทีมนะทางสพป
ก็ก็เดี๋ยวไปได้ไหมล่ะ
ฉะเชิงเทราถูกจับโอ้โหก็เล่นดีจริงๆนะวันนี้
ไปไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ใครอยากให้อยู่กุหลาบมาครับใครอยากให้ไปก
เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้เรียบร้อย โอ้โห
ุ หลาบมาครับ <laughs> สรุปว่ายังไง <laughs> แอดบอกอะไร
เราเตรียมตัวเลยครับ ขอเสียง
ใครอยากอ่ะใครอยากให้อยู่กุหลาบมาครับ
โอ้โห
หมอนทองวิทยาขอเสียงหน่อย
โอ้ยอยู่สามคนนึงเหรอสี่คน สี่คนอ่ะสี่คนอ่ะสี่คนไอ้มาสี่คนละอ่ะสี่คนละสี่
เอาละฮะ
เตรียมตัวครับคู่เปิดสนามครับคู่เปิดสนามฮะดูเดือดแน่นอนครับ
คนละ อ่ะไป <laughs> เนี่ยน้องจะแข่งแล้ว น้องจะแข่งแล้ว
ว่าจะมีผลต่อการ
อ่าถ่ายทอดสดนะของทาง
ห้าคนละหกคนละ
เอ่อที่ที่แท็กที
เจ็ดคนละ
จะมีการภาคทางไลฟ์สดอยู่แล้วแต่ทางภาคใน
โอ้โหเตวรากรหวดลูกนี้เข้าไปนะครับไปถึงมือเจ้านาวเจษดาหมายเลขเจ็ดณเวลานี้นาวสวนกลับมาลูกนี้มาหาน้องเตวรากรโอ้ยเตรับไม่ไหวนะครับหา เอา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 โอ้ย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  ไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะอืม
เดี๋ยว
เตะหวดลูกนี้โอ้โหโยนยาวไปถึงเจ้านาวนาวนาว นาวโอ้ยนาวหลุย นาว นาวบอกมันหลุยขา ซ้อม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 แป๊บหนึ่งซ้อมซ้อม เวลาจะพากนะครับซ้อมซ้อมซ้อม ใครนำแอดนำครับแอดนำอยู่สิบประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โห
<laughs>
ตอนนี้
เขาจะมัวท่านเด็กแข่งอะบังโนต
ยังชนะก็รออยู่ครับ
เนี่ยบางโนต เธอดูนะเขาจะเดินมาหาใคร
บอกว่า มันแน่นอน
อ๋อเขาเดินมาหาบอลไอเราก็นึกว่าเขาจะเดินมาหาใคร
เทพเข้ามา หลายครั้งต่อหลายครั้งนะ
บางนูนเหรอบางดุลล่ะบางคนก็เรียกบางนูนเหรอบางคนก็เรียกบางนุชนะครับ
ที่
เออบางนุลเหรอบางนุนเหรอบางนุน
ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบแปดสิบแปดล้านดอกที่ส่งมาให้เมื่อกี้นะครับโอ้ยผู้แดกขึ้นรวยแถววะ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่สุดในโลกเลย เออขอบคุณแมวเหมียวหนึ่งพันตัวนะครับโอ้โหนี่ก็หนึ่งอีกมาอีกหนึ่งพันตัวโอ้ยรวยแล้วละคืนนี้รวยละหัวใจอีกหัวโอ้โหแมวเหมียวมาอีกหนึ่งพันตัวแล้วนะครับ ป๊าดคือรวยกันแถววะป้าดอมนี่ไหมนี่จะพูดรวยๆขอมันหมันเนี่ยครับ ใครส่งของขวัญมาให้แอดนะครับขอให้ได้ผัวเอาหนันชิบหายแล้วเรียบร้อย โดนบล็อกซ้ำสมน้ำหน้า
เราก็จะมาเริ่มสนาม
บ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ บ่ต้องส่งแล้วบ่ง้อก็ได้บ่เอา
กิติ
นั่นสมน้ำหน้าเนี่ย
สำหรับหมอนทอง
<laughs> บ่เอาก็ได้
เป็นพระก็กำลังผลิตนะครับนะก็ในช่วงนั้นนะครับรอบลึกๆนะครับไปโดน
มานั่งกับกูดีตรงนู้น
ยิงลูกสมอนะครับขึ้นบนทีเดียว
ไม่เป็นไร
คันสูส่งมาหน่อยมันเป็นจั่งซี้ล่ะสูรู้บ่ สูต้องส่งเทื่อละ ห้าร้อยดอกมันจั่งสิบ่บล็อก สูส่งผู้ละอันเนี่ยมันถูกบล็อกรู้บ่
ได้ นี่มานั่งกับกูไหมล่ะ
<laughs>
เป้นั่งกูเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับ
นู่นอ่ะ
นะครับ
นั่งได้
คู่นี้เราเห็นว่า บอลก็
<laughs> หยอกเด้ออย่าซีเรียสเด้อ
สามสองนะครับ
ผู้ใดซีเรียสก็อย่าเบิ่ง ผู้ใดบ่มัก ก็ออกไปเบิ่งช่องอื่นผู้ใดปากหมาก็อย่ามาเบิ่งช่องนี้ ช่องนี้มีคอนเซปต์ว่า ดูฟรีอย่าปากดีครับ เราเป็นทีมหมอนทอง เอฟ ซี หมอนทองด้วยกันเราต้องรักกันอะไรที่ยอมได้ก็อย่าไปยอมครับ จัดให้มันเต็มเลยเอ้ย ไปเรื่อยไปเปื่อย หยอกนะครับอะไร <laughs> หยอกเด้อ <laughs> อย่าอย่าเบาเล่น เล็กหน่อยมูนี่ไหม ไม่พรื้ไม่พรื้
นะครับและจะขณะนี้
พันพรื้
ท่านใดที่จะเข้ามานั่งในอีกนะ
อุ้ย สาวๆข้างสนามอย่างแจ่มเลยอ่ะ
เป็นที่ของนักกีฬา
สาวข้างสนามอย่างจังเลยอ่ะ
ทั้งสองทีม
ขอขอมีใครอยากดูสาวเปล่า
ให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะครับ ท่านใดที่
เนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพ ขับมาเยืนกินมาม่าตากแดด ไม่คิดจะกดหัวใจให้เลยดูสิ ไม่คิดจะกดแชร์ให้เลยไม่คิดจะกด repost ให้เลย ไม่คิดจะกดรีไป story ให้เลยดูสิ ขับรถวัดมังบักไก่เติมเน็ตก็เติมแบบอัน อัด speed ให้เข้าไป เนี่ยดูดูสิโอ้โหใจร้ายกันจังเลยอ่ะ พาทำอะไรให้ทำอะไรก็ทำให้ดูคนนั้นก็ให้พาดู เอามาสองร้อยเอามาผู้ใดว่าผู้ใดบังหันว่าสิโอนมาให้สองร้อยเอาครับเอา เอาครับ ผู้ใดบังหันแบบแบบว่าเอาเอาไปสองร้อยเอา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  เอามาแม่ใส่ <laughs> เออ โอนไปแล้วหือขี้ตัว ขี้ตัวไหล แอดทำลิงก์โดนัทไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยาก support ช่วยแอดนะครับ support สักคนละแสนบาทนะครับอ่าลิงก์โดนัทหน้าโปรไฟล์นะครับ ของขวัญกับบ่ได้นำเขาแล้วตอนเนี้ย ขับรถกับขับมาไกล ห้าบาทสิบบาท <laughs> ลิงก์โดนัทอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ มันพูดโดนสระเอนอหนูไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจับ เดี๋ยวมันบล็อกอีกถ้ามันรอบนี้มันบินเลยนะ สู่ไม่ได้ดูกันเลยนะ มาเดี๋ยวแอดขึ้นไปข้างบนแล้วนะไปยังให้ไปยังเดี๋ยวขอดูก่อนให้ไปยังให้ไปยัง ขอขอดูซาวเสียงหน่อยว่าอยู่ตรงนี้ก่อนหรือไป ไปเลยไปจองที่ ยัง ไปไป ยังเอาไปเอาเอาคนนี้บอกไป ไปค่ะ ไปยังเอา ไป เอา ไป ไปค่ะ ไปเลย ไม่ไปเลย ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปเลย เลยไกล ไม่ไปเลยครับ <laughs> คืนนี้ใครอยู่นครปฐมรอเจอน้องได้เลยนะครับสองทุ่มที่ อ่า อะไรนะ ชาวนครปฐมสองทุ่ม ชาวนครปฐมเตรียมต้อนรับน้องๆได้เลยนะครับ วัดวัดอุ้ยผู้ใดโดเนทมาให้ร้อยหนึ่งเอ้ย I love TikTok I love TikTok โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยขอให้ได้กลับคืนไปเป็นเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับที่เอ็นดูเอ่อแอดตัวน้อยๆคนนี้นะครับ ไปแล้วนะ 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 อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู